สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูฝนชวนคุยค่ะ ก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับลูกค้านะคะหลายๆท่านนะคะที่ติดต่อเข้ามาสอบถามครูฝนกันเยอะมากๆนะคะครูฝนคะพี่มีงบน้อยนะคะเลือกรับเป็นชุดเริ่มต้นได้ไหมนะคะหรือบางท่านก็มีประสบการณ์ขายอยู่แล้วนะคะอยากจะรับแค่ชุดเริ่มต้นแล้วเดินทางมาเรียนที่ศูนย์ใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะคำถามหลักๆก่อนเลยค่ะก็จะถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะว่าระหว่างที่ครูฝนไปสอนให้ที่บ้านนะคะกับลูกค้าเดินทางมาเรียนเองที่ศูนย์ใหญ่นะคะจะเหมือนกันไหมนะคะแล้วถ้าพี่มาเรียนเองอ่าเดินทางมาแล้วมาเรียนจะเหมือนกับที่ไปสอนให้หรือเปล่านะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะจะสามารถขายได้จริงชงได้จริงเหมือนที่ครูฝนไปสอนให้ที่บ้านไหมนะคะสำหรับคำถามนี้นะคะบอกเลยว่าเหมือนกันแน่นอนนะคะเพราะเริ่มต้นก่อนเลยค่ะคุณครูผู้สอนคนเดียวกันนะคะหลักๆเลยค่ะวัดคาเฟ่ของเรานะคะก็จะสอนนะคะโดยครูฝนนะคะเป็นส่วนใหญ่เรียกได้ว่าจับมือชงทุกท่านแน่นอนนะคะเทคนิคการชงหลักๆนะคะเน้นๆนะคะแน่นๆทุกท่านเลยนะคะที่สำคัญค่ะการที่เราเลือกที่จะมาเรียนที่ศูนย์ใหญ่นะคะดีกว่าเรียนออนไลน์เยอะมากนะคะอันนี้ฝนต้องบอกก่อนเลยว่าบางท่านก็เลือกเรียนออนไลน์สำหรับการเรียนออนไลน์ค่ะก็จะมีคลิปวิดีโอสอนชงให้นะคะมีคู่มือสูตรการชงนะคะแล้วก็โทรปรึกษาสูตรวิธีการชงต่างๆนะคะกับทีมงานเราได้นะคะก็จะทำได้แค่เห็นภาพดูคู่มือนะคะแล้วก็ปรึกษานะคะอันนี้ก็เหมาะกับคนที่มีประสบการณ์ขายหรือขายอยู่แล้วมากกว่านะคะแต่สำหรับบางท่านที่ไม่มีประสบการณ์ขายเลยแต่งบน้อยนะคะเลือกรับเป็นชุดเริ่มต้นแล้วมาเรียนเองตรงนี้ค่ะเราต้องบอกก่อนเลยว่าเราสอนทุกสูตรทุกเมนูให้เหมือนกันนะคะชงเป็นขายได้ทุกคนแน่นอนค่ะทำได้ทุกเมนูเพราะว่าที่ศูนย์ใหญ่นะคะเราจะมีทั้งวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่สามารถชงขายได้จริงทุกเมนูเหมือนกับที่ไปสอนเลยแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือที่เราไปเปิดร้านให้นะคะไปหน้าร้านนั่นคือไปจัดตกแต่งนะคะจัดเรียงวัตถุดิบอุปกรณ์ทุกอย่างคือครูฝนเซตหน้างานให้เรียบร้อยนะคะเช้ามาก็เปิดร้านได้เลยนะคะและเราได้ขายจริงๆลูกค้าในพื้นที่ของเราได้ชิมของเราจริงๆนะคะได้เจอกับบรรยากาศการขายนะคะบรรยากาศที่ลูกค้าเข้ามาต่างๆก็คือเรียกได้ว่ามีประสบการณ์ตรงนะคะแต่ถ้าลูกค้าที่มาเรียนที่ศูนย์ใหญ่เรียนสูตรเหมือนกันหลักสูตรเดียวกันมีทุกเมนูให้เหมือนกันเรียนกับครูผู้สอนคนเดียวกันนะคะและเราก็มีเปิดขายหน้าร้านให้ด้วยนะคะตรงนี้เราก็มีสอนแบบ จำลองสถานการณ์จริงว่าขายจริง แต่ก็จะมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ แต่จะไม่ได้แบบว่าอุ้ยเจอบรรยากาศแบบลูกค้าเยอะลูกค้ารุมเหมือนกับไปตั้งณสถานที่ขายหรือว่าทำเลของลูกค้าจริงๆนะคะ สิ่งที่ต่างกันคือสถานการณ์เท่านั้นเองนะคะ แต่สามารถขายได้จริงนะคะ ชงจริงชงเป็นเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ เพราะที่นี่นะคะเรามีครบวงจรทั้งสอนภาคปฏิบัติ มีคู่มือการชงให้ แล้วก็มีการขายจริงไปด้วยหน้าร้านเลยนะคะ มีลูกค้าเข้ามาเราก็ได้ให้ชงจริงๆ ขายกันจริงๆนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาเรียนไม่ว่าจะเลือกรับเป็นชุดไหนนะคะ เราก็มีการเรียนการสอนให้นะคะ ที่สำคัญค่ะท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ บอกเลยว่ามาเรียนก็ดีค่ะนะคะ ให้ไปสอนก็ยิ่งคุ้มนะคะสำหรับใครที่สนใจแฟรนไชส์แบบครบเซตมาตรฐานนะคะ ดูแลบริการให้ฟรีถึงที่ มาเรียนที่เรามีการดูแล support นะคะ อาหารเครื่องดื่มทุกอย่างพร้อมนะคะ ที่นี่บอกเลยว่าคุณวิวัฒน์จัดเต็มแน่นอนนะคะ ข้อดีของการมาที่ศูนย์ใหญ่วัดคาเฟ่ค่ะ มาพบกับเจ้าของแฟรนไชส์กันแบบอ่าตัวต่อตัวนะคะ เรียกได้ว่ามาเจอกับเจ้าของสูตรเจ้าของแฟรนไชส์กันจริงๆนะคะ กับคุณวิวัฒน์ใบบัวที่สุพรรณบุรีค่ะ